สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องนะครับ Mi Band 6 นะครับของยี่ห้อ Xiaomi นะครับว่าเป็นไงบ้างครับและจะทำการใช้งานเบื้องต้นให้ดูครับว่าการใช้งานเป็นอย่างไรครับ ขอแกะเลย นะครับ แกะให้ดูเลยนะครับ ผมสั่งมานะครับเป็นเครื่อง0ไทยนะครับราคาก็คือ 1,090 บาทครับ นี่ครับผม ทำการแกะกล่องเลย นี่นะครับอันนี้คือบ่งบอกเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ วัสดุนะครับผมกล่องจะเป็นแบบผิวหยาบๆครับแตกต่างจากซีรีส์5นะครับผมที่มัน จะวัสดุมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ ในกล่องก็จะเขียนว่าเลข6นะครับตรงนี้ Mi Smart Band 6นะครับเขียนไว้นี่เลย ขอเปิดเลยนะครับ ขอทำการเปิดเลยนะครับ ตรงเปิดจะมีที่ดึงแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม ตัวนาฬิกานะครับ นี่เลยใส่มาให้เราแล้วครับผมเรียบร้อย สายเราสามารถแกะและเปลี่ยนได้นะครับ นี่ครับผม เวลาเราถอดเราก็สามารถถอดได้นะครับ นี่ นะครับ ถ้าใส่ก็ใส่ได้เลยนี่ใส่ง่ายครับรุ่นนี้ วิธีการใส่ มาดูนะครับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คู่มือครับผม นี่เลย อันนี้คู่มือ อันนี้ ที่ชาร์จนะครับผม ส่วนมากผมทำหายบ่อยครับ เพราะว่านานๆมันจะชาร์จครับรุ่นนี้ อันนี้ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จนะครับ เราไม่ต้องแบบว่า เราไม่ต้องแบบถอดสายนะครับ เราเอาตรงนี้นะครับ ผมดูดเข้าตรงนี้เลยนี่ครับ มันก็คือชาร์จได้แล้วครับ เดี๋ยวผมทำการชาร์จให้ดูครับ ไม่ยากครับผม สำหรับที่ชาร์จนะครับผมก็ตามนี้เลยครับผมนี่เราก็เอาไปเสียบเข้ารู USB เลยนะครับ นี่ครับ เสียบเข้าเสร็จมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ดูตรงนี้ปุ๊บ ไฟก็จะเข้าแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่ครับผม ขึ้นแล้วครับผม นี่ ตอนนี้แบตเตอรี่นะครับ 0% ครับ ก็คือแบตหมดนะครับ ตั้งแต่เปิดเครื่องมาแบตก็หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอชาร์จนะครับผมสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนะครับผม สอนวิธีการตั้งค่านะครับ ในการใช้งานนะครับ ว่าใช้งานเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะอธิบายตรง body ก่อนนะครับ body ครับผมก็คือหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับ สีสันสวยงามครับ เวลาเรา เอาไปที่กลางแจ้งก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ในราคานี้ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สามารถวัดออกซิเจนในเลือดได้ด้วยนะครับผม และสามารถวัดอัตราเต้นของหัวใจเราได้ด้วยนะครับผม นี่เลย สเปคก็ทั่วๆไปครับนี่ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูครับ การใส่นะครับผมก็คือจะประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ ถ้าเราใส่ก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากที่ผมชาร์จแบตเสร็จนะครับผม หน้าจอนาฬิกาจะขึ้นแบบนี้เลยครับ เราก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับใน Play Store หรือว่า App Store ได้ครับผม ทั้งระบบปฏิบัติการ Android หรือ iOS นะครับผม กดคำว่าเปิดเลยครับ แอปพลิเคชันสามารถใช้ของ Mi Fit ก็ได้ หรือว่าแอปพลิเคชัน Xiaomi Watch Lite ก็ได้ครับ แต่ผมจะใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับ ผมจะกดเปิดเลยนะครับ พอกดเปิดเสร็จครับ เราก็ล็อกอิน Gmail หรือว่าสมัครสมาชิก เพื่อเข้าไปยังหน้าต่างนี้นะครับผม หรือว่าแอปพลิเคชันนี้ จากนั้นครับนาฬิกาจะขึ้นแบบนี้นะครับ เรากดคำว่าเพิ่มอุปกรณ์ครับ แล้วบอกว่าเพิ่มครับ สายรัดข้อมืออัจฉริยะMi 6 ครับผม จากนั้นค้นหาอุปกรณ์ครับ เห็นไหมครับ อุปกรณ์จะขึ้นแล้วครับ กดคำว่าสายรัดข้อมือของเราเลยครับ หลังจากนั้นครับ กดยอมรับเลยครับ อันนี้ตัวนาฬิกาเราครับ นี่ครับ มันกำลังเชื่อมต่ออยู่ครับผม นี่ครับเรากด ตกลงนี่นะครับผม นี่ครับ จับคู่ โอเคอนุญาตเสร็จสิ้นครับผมในการตั้งค่า แค่นี้ครับผมแล้วก็จะบอกว่านาฬิกาเราทำอะไรได้บ้างมันก็จะบอกครับสามารถวัดออกซิเจนในเลือดได้ครับแล้วก็มีมอนิเตอร์อัตราเต้นของหัวใจด้วยนะนี่ครับแล้วก็มีการออกกำลังกาย30ประเภทนะครับผมแล้วก็มีมอนิเตอร์วัดการหายใจในกลางคืนด้วยครับหรือวัดการนอนหลับเราก็ได้นะครับ นี่เลยฉันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เชื่อมต่อเรียบร้อยครับในส่วนของการตั้งค่านะครับผมนี่เลยครับ เราจะให้มันแจ้งเตือนไหมนี่ครับ การแจ้งเตือนครับเราสามารถเปิดการแจ้งเตือนได้ครับผม ที่การตั้งค่าครับผม นี่ครับ ไปเปิดการแจ้งเตือนได้ครับผม การปลุกก็มีเราสามารถเพิ่มได้กิจกรรม นี่ครับค้นหาแบรนด์เรามันจะสั่นบอกนะครับแล้วก็ตั้งค่าเพิ่มเติมครับเตือนเวลานั่งนานๆแล้วก็เตือนครับผม แล้วก็ มอนิเตอร์เพื่อสุขภาพวัดผมจะให้วัด1นาทีเลยนะครับ ผมจะเอาแค่100ครับ ตรวจสอบกิจกรรม ตรวจสอบการนอนหลับ ตรวจสอบการหายใจ วัดมอนิเตอร์ตลอดทั้งวันเลย นี่ครับผม ยกขึ้นเพื่อปลุก ทั้งวัน ความเร็วในการตอบสนอง ให้มันละเอียดอ่อนเลยครับผม ยกขึ้นง่ายๆเลย จับข้อมือ นี่ครับ ผมจะเพิ่มสถานะ เพิ่มนี้ให้เป็นวิจิตของเราเลยครับผม มันสามารถเพิ่มได้แค่6นะครับ ในการเพิ่มได้ ผมจะเอา นี่ออกก็เอาการหายใจ การออกกำลังกาย ใส่ครับ แล้วก็บันทึกครับผม แล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นภาษาจีนนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับไปที่ภาษาเลยครับผม เลือกภาษาไทยไม่มีนะครับเลือกภาษาอังกฤษครับ เรียบร้อยครับ ครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Education นะครับ การสั่น ให้มันสั่นแบบ normal ปกติ ถ้าอัปเดตอุปกรณ์ก็สามารถอัปเดตได้ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ
นี่เลย ตัวนาฬิกาครับผม นี่ครับผมตัวนาฬิกา เมนูก็จะแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมสไลด์ก็คือสไลด์ขึ้นก็คือการเลือกแอปพลิเคชันต่างๆครับที่เราตั้งค่าขึ้นนะครับ ครับผม นี่มันจะมีค้นหาโทรศัพท์ต่างๆครับ การแจ้งเตือนเป็นภาษาไทยนะครับผมมันจะแจ้งเตือนเรานะครับ มีการตั้งค่า setting นี่ครับ มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆครับผม ให้เราตั้งค่า เดี๋ยวผมจะใส่เลยนะครับ วิธีการใส่ครับ ก็ใส่ง่ายๆครับวิธีการใส่ ก็ตรงนี้เลยครับผม นี่ ใส่ปุ๊บ ล็อกเสร็จแล้วครับ นี่ เดี๋ยวผมขอวัดอัตราเต้นของหัวใจก่อนนะครับ นี่ครับ91นะครับ อีกครั้งครับผม ผมจะวัดอีกครั้ง นี่ครับผม91เลยนะครับ เดี๋ยวผม ขอวัด นี่ครับ ออกซิเจนในเลือดนะครับ เราต้องอยู่นิ่งๆนะครับผม นี่ครับมันขึ้นแล้วครับผม98แล้วครับ นี่ครับผมประมาณ 98 ก็คือ 95-100 คือปกตินะครับผมสำหรับการใช้งานทั่วไปก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับเจ้าตัวแบรนด์ Mi Band 6 นะครับ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการนะครับเปลี่ยนหน้าต่างนะครับผมหรือว่าเปลี่ยนหน้าจอนะครับ โดยผมจะ ไปตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับมันจะมีตรงนี้นะครับผมเชื่อมต่อเสร็จแล้วไปที่ออนไลน์ครับผม ไปที่ออนไลน์เสร็จแล้วผมจะเอาหน้าต่างนี้นะครับฉันกดคำว่านำไปใช้ครับ มันจะทำการดาวน์โหลดครับผม นี่ครับผมเสร็จสิ้นแล้วครับผมในการดาวน์โหลดหน้าจอนะครับ คือ ช้ามากครับในการดาวน์โหลดครับถึงว่าไม่ เมกก็คือเมกน้อยจริงๆครับแต่การดาวน์โหลดก็คือช้าครับเมื่อกี้นานมากครับในการดาวน์โหลดหน้าต่างครับผม ครับแต่หน้าต่างก็สวยครับผมมีแต่อันสวยๆนะครับนี่นะครับแค่นี้นะครับผมสำหรับผม แกะกล่องและทำการใช้งานให้เบื้องต้นนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ